สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนลนะครับ มานะครับมาดูว่าใครมาเนาะ
หาน้ำเด็กน้อย น้ำเห็นยังเด็กน้อย
โอ้ ลุงเสือครับลุงเสือลุงเสือมา
โอ้ยเนาะ
ไปใส่มาลุง
นำหาเด็กหน่อย ในขีบเอาไว้
พูดน่ะ
ฮอตจะโดน
กินไหม
ฮอตบางบ่ายสอง
กินน้ำใสใจจริงหวะโอ้ย ได้กินแล้วก็น้ำลายเฮียเลย
กินอยู่สายมีแต่กินทุเรียนเนาะ ทำมานี่มีแต่กินทุเรียน
เออทุเรียนเนาะกินทุเรียน
บ่ มันบ่เป็นของมันเนาะอันนี้
เราได้รถใหม่แล้วก็ขี่คันใหม่มาได้ เราซื้อรถใหม่แล้ว
ลุงเสือบอกว่า
ครับบ่แม่นคันน้อยๆเก่าๆขาวๆแม่
บ่แม่นของมักไง
มาบ้านนี่โอ้
รถยังรถกระบะบ่
โหอี
อุ้ยดำหันดิ
ตู้น้อยเลยเว้ย
เราบ่ขี่ดอกกระบะพี่จิมมี่แล้วก็ขี่รถคือเราล่ะ
รถตู้น้อยมีที่นอนอยู่ในเรียบร้อยบ้านจอดอยู่ไสนอนหันได้สบายส่วนตัวเพิ่นว่า
เปาะแปะ
เออจะซื้อของ
ครับลุงเสือครับ
เองเนาะ
ไปธุระมา
ดัดแปลง
นำหาลูกไส้
แต่ของกัปตันน้ำสิ่งแล้วก็ยังเอาเฮ็ด ใส่
น้ำมันไปหยัง
นำหาเสื่อนละ มาเห็นแล้วล้ำขี่รถไปดิ
สวนทางกันบ่แม่นบ่
ดีโอเอ้ยโซดาเอ้ย
ตาดู
ว่าไงลูกหืม
น้ำหาลูกชายเพิ่น
ว่าไงโอ้ย ว่าอะไรเลยนะครับ โอ้ยว่าไงลูกโอ้ย น่ะ ฮะ เนี่ยครับ ร้อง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  ครับนี่น้องโซดา แม่เจ้าบริโกดเหรอ
ป้าจะบ่ได้กด บ่ได้มีหยังเลยเฮ็ดไปเมื่อกี้นี่
เอา
เจ้าท่าเจ้าก็บ่ได้เบิ่งบ่ว่ามันเดินไปบ่ไป
ว่าแล้วบริโกดนึกว่าเจ้ากดแล้วเนาะ
เพราะว่าข่อยถ่ายนะตอนแรก บ่มีหยังเลย
แสดงว่าเจ้าบริกดเลย
เออคือว่าบ่ได้ถ่าย
ข้อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
เออ
เขาว่าเจ้าถ่าย
เขาก็ว่าเขาถ่ายอยู่นะบ่เห็น
นี่มองอยู่มันฮ้อน
โอ้บ่เป็นหยังดอก
เมื่อเราบอกป้าจำลอง
เฮ้ยล่ะ
บ่มีบ่ได้ถ่าย
เขาอยู่เดินเบิดเสียงขึ้น
เรือบ่ได้ถ่ายบ่มี
มาเดินเพียบ่ แดดมันอ่อนน่ะได้ค่ะ
หาคนโตบ่มีผู้ไปอยู่กับเจ้าเลยเกินเลย
ไปอยู่
แล้วขึ้นไปโยสิเอาอันนะ
ไปไหนแม่ ไปสาบปูนซอยเขา
ไอ้เบ็ดอันมีเบียร์อยู่บ่หั่นมันโนคือบ่มีอยู่แถวนั้น
มีมันเบิดแล้วงูไปกิน3 ขวดผลมาบ้านยังมาแรง
บอกโนมันคือบ่ยั่งอยู่ว่าซั่นอันเบียร์ช้างหั่น
บ่รู้แล้วเขาบ่ได้เอามากินได้
มันบอกป้าจำลองอยู่ อยู่ไสอยู่แถวใด
อยู่ลังข้างในดิ
บักโนว่าอยู่มีอยู่บักโนว่ามันบอกหั่นหรือมันมาเอากินใหม่บ่มื้อนี้
เออ มันเอาแต่มือว่านพูน
เวลาเขาถอดมันแขนเป็นสองสอบ
เขากินแต่มือ
รถตู้บ่ได้มาเอาไว้บ้านเนาะ
แม่นเด้อ
มันบ่ได้เดินทางไกลอะ
เอามันไผขับเหมือนมันว่า
ไป
คือขี่รถ
โอ้ยเขาก็ขี่รถกระบะเขาอะนะมาสองเที่ยวเที่ยว
บ่
รถ
มันมีหนังบ่เนี่ย
บ่แม่น
ทุเรียน
จักมันมีอิหยังบ่เห็น
ทุเรียนวังเยี่ยมบ่ลุง
ทุเรียนวังเยี่ยม
มีน้ำเพิง
อ๋อทุเรียนวังเยี่ยม
ดกเป็นตาหน่าย
หวานแท้หอมแท้
แซ่บอยู่เลยล่ะก็น้องมีหนังเนาะ
แม่นั่นมันมีฝ่ายมันมีฝ่ายแล้วมันจังบ่แซ่บ หนังน้ำผึ้งแซ่บเบิดหวาน
กินจะคู่แล้วฮะ
<laughs> ครั้งหน้าเดี๋ยวป้าออนซื้อมาให้ <laughs> ซื้อมาแทนโอ้ยว่าบาปข่อยละเนาะ
เบ๊จะได้กินจะคู่หรือเปล่าเบ๊
อันนึง
อันหนึ่งบ่ที่เหลือปลาอ่อนกินแล้ว ปูพองกินแล้วบ่ปูพอง
กินแล้ว
เออ
ไป
ห้ามคิดตัวได้เว่าความจริงได้ว่าเออ
เบิด เบิดสองเล็ด
นี่เด้ป้าออนก็ได้นี่เด้เม็ดนึงนี่เด้แม่ม
เป็นสองเม็ด
แต่เล็ดน้อยดอกบ่แม่นเล็ดใหญ่
น้องแม่มนี่เด้เม็ดนึงนี่
เล็ดใหญ่เอาให้ยาผ้า
อืม
ตัวเพิ่นเป็นแม่ทัพ
อืม
แสดงว่ากินเบิดทุกคนแล้ว
ยาผ้าเป็นแม่ทัพ
อันนี้
อันที่เหลือ
ไป
นางแม่มว่าให้ผู้นี้ว่าสั่น
นี่บ่ โอ้ที่เหลือบ่มีผู้กินบ่
บอกว่าเมื่อกี้นี้ซ่า
เอออันเด้
บ่
เจ้าแม่น
ให้ผู้นี้เอาแม่นี่
โอ้
เอาไหมลุง
เอา
บ่คันบ่กินเสียเป็นให้ไก่หั่นดอก
ยาพาทาอยู่
โอ้
ห่วย
แต่บ่โพสต์แล้วค่ะ
ย จะได้ไปจับไก่ตัวนั่นแหละมาต้มเลยมื้อแรงเนี่ยวะ
อย่างเว้าหลาย
<laughs>
<laughs> ว่าแม่นหยังเราไปน้ำไก่ตัวนั้นกินทุเรียนตัวนี้ได้สั่นก็สิเอาไก่ตัวนั้นมาต้มตัวเออ
ยาพาเป็นคนทาอยู่แต่บ่โพสต์แล้วค่ะจังสูแสดงว่าบ่ได้จะกิน
โอ้ยฮ้อนเอาอีหลีโอ้ย
เฮ็ดจังใดจังใดมาทุเรียนแพงก็ดอแล้วไปให้ไก่วันนี้แม่
โอ้ย
อืม
บ่มีผู้กิน
ไก่โลละ100ทุเรียนโลเท่าใดจะว่า
300
กูน่ะโลละ 300 อีพอว่า
นี่เด้ทุเรียนอยู่น้ำมันนี่เด้คือบ่ตอยเอาน้ำมันทุเรียนเด้นี่
อืม แม่นดีเลย
ดกคักอีหลี
มาก่อนว่าโลพ่นแล้วว่าโลละ 300 เห็น
เอาเป็นยายจำลองแล้วสิเมื่อบ่นี่
เมื่อแต่ว่าหัน
เมื่อนแล้วก็เจ้า
คำ
บ่แลงก็เจ้าเขาเจ้าเฮ็ดหยังล่ะแจกเงินแจกทองแจกบ่จักละ
เออเขาเจ้าเมื่อย่ำ
ค่าคอมมิชชั่น
แจกซอง
ใดก็จะเป็นหยังรถส่วนตัวคุณแม่แต่ว่าเพิ่นน่ะสิเมื่ออยู่แล้ว
อิหยังก็
เฮ็ดแต่งตัวดีๆเนี่ยล่ะวะเออไม่ใช่พา
ตำเบิดดีแล้วของใส่อยู่แล้ว
ไปแม่เฒ่าไปทายพ่อเฒ่าน่ะเจ้าจะไปไสปัญหาเฮาก็นำหลังแล้วก็ไปทายเอาหอดพุ่นแล้วมันเออก็ได้ละคลิปนึงล่ะ
เอาฝากมาอะไร
อู้อันนี้ก็ได้ซ่ามันท่านบ้านกันเลยแม่
เอ้ย
มันก็คือบ่ไปซั่น
เฮ้ย
เป็นตัวเลยค่ะไปก็จะไปกินทุเรียนอิ่มแล้วเด้เนาะ
ไปสิลงคลิปซะก่อน
ปู่สิไปไส
ไปพุ่นละลูกไปหาทับใส่พ่นพุ่นละ
อืม
มันเป็นสิปลูกบ้านพุ่นละ
อืม ครับปู่ผ่องก็จะไปโน่นนะครับที่ลุงพลจะปลูกบ้านเนาะ
โอเคเลยเด้ค่ะ แว่นตาก็จะเก็บเอาอยู่ใส่ดอกบ่ใส่
<laughs>
แว่นตาเฮานี่ล่ะมั้ง
มันพอดีกับว่าสายตาผู้คน
แว่นตาสายตาสั้น
พอดีกับสายตา
เอาที่ลบทิ้งนะคะก็เอามาใส่
ใส่ตาสั้นบ่น้าแม่
จักอันนี้
มันบ่สั้นดอกจ้ะ
มันแว่นตา
ยาว
ขาวดำของผู้เฒ่าซื่อดอกนะ แต่ว่าใส่ได้
พอดีเลย
พอดี
<laughs> เข้ากับสายตาพอดีเลย
คะแนนบุเขาก็ใส่ตาทั้งมันสิใส่ได้
ใส่บ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้เลยล่ม
อ่า ปู่ผ่องก็จะไปแล้วนะครับ ไปที่ลุงพลครับปลูกบ้านนะครับ
ไปก่อน หาใส่คนก่อนด่วนเพิ่นสิปลูกบ้าน
ไปหา ลุงพลก่อนครับ หาชัยพลก่อนครับ
กำลัง
ลุงพลเพิ่งมาถึง
เฮ็ดห้องน้ำห้องส้วม สองห้องอย่างใหญ่เลยครับ ไปละ
ไปแล้วครับ ปู่ผ่องไปแล้วนะครับ ไปแล้ว
โอ้ยควนท้องกินน้ำหลายควนท้องนี่
ปู่ผ่องไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบบ้านตอนเย็นนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นเนาะ แดดก็เริ่มจะอ่อนแล้วนะครับ โอ้มะยมครับมะยมลูกดกมากเลย อากาศเริ่มเย็นแล้ว
โหลดคลิปไป
โอ้ยบ่ได้ที่คีบ สาดจนเปลือกทุเรียนปากมันเลือดนี่
ไปไปไปลุงวิทย์
คีบบ่เบิ่ง
ลุง
ไผเบิ่งคลิป
เอามาทุเรียนมาไป เอามารีเพย์ใหม่
อีเบถือมันมาละบัดนี้แม่มในคลิปเอ้ยอีเบยื่นให้อ้ายโต
เออสรุปก็คือบ่มีไผกดถ่าย
อีเบนั่นจับกล้องมันมาบัดนี้ผู้นี้ก็เอื้อมเอามือแล้วก็จับต่อนะ เพราะว่าอีเบแล้วสิกินทุเรียนเรื่องของเรื่อง มันเพิ่นจะถ่ายไปเบิ่งแล้วบ่มีแม่นบ่
บ่มี บ่ได้ถ่ายบ่ได้กด
ไม่ได้กด
ตะลุโตนเนาะ
ค่อยก็
ว่าโอ้ยได้คลิปปังแล้วสันว่า
ค่อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะนึกว่าเรากดแล้วค่อยก็เลยจับให้ซื่อ
ไปแล้วพากันไปไทยเลย
นี่ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพชรชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ
น้ำคือเขาตักคือว่า